มันเป็นการฟาร์มเก็บ damage นะครับ เพื่อจะเอาเออเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ raid token นะครับ พอ raid เปิดแล้วก็มา มันก็จะมาฟาร์ม raid ให้เราเนี่ยนะครับผม ผมฟาร์มประมาณคืนหนึ่งผมได้มา สามพันโทเค็นมั้งนะครับทุกคน ร้าน ซี พี ยู Farm ร้านที่มีบริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits Toilet Tower Defense Anime Adventure และ All Star Tower Defense มีบริการขายรหัสไก่ตัน และขายสินค้าใน map ต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น Toilet Tower Defense มีบริการขาย unit ราคาถูกเป็นกล่องสุ่ม และมีโอกาสออกค่อนข้างเยอะ ใครสนใจลิงก์เว็บใต้คลิปเลยครับผม สวัสดีครับผม ซี พี ยู นะครับ และวันนี้นะครับผมจะมา showcase และรีวิวทางด้านของ xenon hub นะครับในแบบของ Anime Dimension นั่นเองนะครับทุกคน ในวันนี้นะครับผมจะมา showcase สคริปต์ของ Anime Dimension นะครับผมซึ่งเจ้าสคริปต์ตัวนี้นะครับก็ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับผมแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ Discord ของ Xenon นะครับแล้วก็ลิงก์เว็บไซต์นะครับผมไว้ใต้คลิปเลยนะทั้ง description และไม่ปักหมุดนะครับผม ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอไล่ทีละฟังก์ชันเลยนะครับอ่าเริ่มจาก Auto Farm Auto Start นะครับ ก็คือเป็น Auto Farm นะครับ แบบเราอยู่ใน map มันก็จะ auto farm ให้เราแบบนี้นะครับผม เป็น auto ทั้ง auto skill ของตัวเราและ auto skill ของทั้งสัตว์ทั้งเอ่อ assist ตัวช่วยเหลือของเราและอื่นๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ปีศาจก็ด้วยนะครับและใน auto farm ตามเลเวลก็เช่นคุณเลเวลสิบหกนะครับ คุณก็จะเล่นด่าน สิบหก ใช่ไหม แต่พอคุณเลเวล สิบหก ด่านเล่นด่าน สิบหก ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเลเวล สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือด่านต่อไป มันจะทำการย้ายด่านไปด่านต่อไปให้เรานะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มด่านที่ เราเนี่ย เอ่อโหดกว่ามันแล้วอะไรแบบนี้นะครับผม ก็คือเกินกว่าเราแล้วนะครับผม auto farm raid ก็คือเป็น auto farm ใน raid ในดันนั่นแหละครับผม แล้วก็นี่เป็น auto boss rush auto speed raid นะครับ อ่า game setting ก็จะมี enable hardcore นะครับ hardcore mode เนาะซึ่งมันจะได้เอ่อ reward เยอะกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งการ์ดทั้ง เงินทั้งอื่นๆนะครับผม enable friend only นะครับ ฟังก์ชันที่สำคัญมากควรเปิดไว้ เพราะว่าเวลาที่เราเนี่ยนะครับเล่นนะครับ ก็จะได้ไม่มีคนจอยเข้าห้องมาแบบมือไวจอยเข้าห้องเรามา แล้วก็อัดคลิป report เราเพราะว่า เราควรเล่นคนเดียวเนาะมันจะได้ไม่ต้องแบบไปมีความเสี่ยงอะไรนะครับ auto replay ก็คือการเช่นเราเล่นด่านนี้ใช่ไหมแล้วพอเราจบปุ๊บมันจะทำการเล่นด่านเดิมก็คือวนซ้ำด่านนี้นะครับ กดปุ่ม replay จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาเข้าหน้าล็อบบี้แล้วก็เอ่อเข้าด่านกว่าจะได้ก็นานนะครับ แล้วก็ auto leave ก็คือเมื่อ raid เนี่ยมันมาก็คือมาถึงแบบเช่นเวลาตรงๆนะครับอ่าเช่นหนึ่งทุ่มตรงแปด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 โมงตรงแปดโมงเช้าตรง หกโมงเช้าตรงอะไรแบบนี้มันก็จะมี raid นะครับ ใช้เวลามันจะให้เวลาสิบนาทีในการที่เราจะเข้า raid ได้นะครับ Auto leave ก็เช่นแบบเราฟาร์มอยู่เนาะ เช่นแบบอ่าเราฟาร์มอยู่ raid มาอ่าเจ็ดโมงพอดีเป๊ะ มันก็จะทำการออกจากนี่ออกจากนี่ไปเลยแบบปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ hop แล้วก็เข้าไปในเซิร์ฟ raid นะครับผม แล้วก็ทำการเล่น raid ตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ Auto Escape นะครับเหมาะสำหรับการที่คุณเนี่ยเล่นโหมด hardcore หรือด่าน hardcore นะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่าจุดๆๆก็คือเป็นเลือดต่ำกว่าที่เรากำหนดนะครับผม มันก็จะทำการหนีแล้วก็รอให้เลือดแบบมัน regen หรือว่าทำการฟื้นฟูนะครับ จนถึงเต็มหรือปานกลางนะครับ แล้วก็กลับมาตีมอนเหมือนเดิมนะครับผม จะเป็นการ safety เราพอสมควร เพราะว่า hardcore เนี่ยนะครับ คุณมีแค่ สาม ชีวิตเท่านั้นนะครับผมทำให้เนี่ย คุณตายได้จำกัด แปลว่าถ้าคุณตายจำกัดแล้วมันก็แพ้แล้วก็จบเลยนะครับผม นี่คือ raid ครับผม และคุณเลือกได้ทุก raid เลย แต่ผมใช้เป็น raid แอตตานะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะลง raid อะไร เพราะผมเพิ่งเล่นเนาะนะครับ ก็ ผมก็เลยเล่น raid แอตตาเพราะว่า มัน ตัวมันน่าจะดีมั้งนะครับ แล้วก็นี่เป็น select map นะครับผม select map อ่า เช่นคุณเนี่ย select map ด่าน สวัส dimension source dimension นะครับผม แล้วทีเนี้ยคุณไม่ได้เปิด auto farm level มันก็จะทำการ auto farm ถ้าคุณเปิดแค่อันนี้กับอันนี้อะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำการเล่นด่านที่คุณเนี่ยตั้งค่าไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือโหมดนะครับ คุณสามารถเลือกได้ทั้ง easy hard nightmare และ infinite นะครับผม เอ่อส่วนตัวผมนะครับก็เป็น nightmare เลยนะครับผม ซึ่งความจริงถ้าคุณเลเวลไม่ถึงมันก็เอา easy ให้อยู่ดี ไม่ก็ hard หรือ nightmare ก็ตามเลเวลของเราไปนะครับ เอ่อเอาแต่นะครับ up to you เลยนะครับทุกคน ก็ต่อไปก็เป็น attack tab นะครับ เออลืมมาดูตรงนี้ลืมบอกตรงนี้ว่าอันนี้คือสำหรับ raid event ถ้า raid เป็นกากบาทเท่ากับ raid ยังไม่มา แต่ถ้า raid ติ๊กถูกเท่ากับ raid มาแล้วนะครับผม raid เปิดแล้วเนาะ Attack tab ก็จะมี Attack Manual ไม่ว่าจะเป็น behind under above นะครับ behind ก็คือด้านหลัง under คือด้านล่าง และ above ก็คือด้านบนนะครับผม ส่วน select skill นะครับ ก็จะแนะนำให้ใช้ทุก skill เลยนะครับ เป็นการดีนะครับ ถ้า wing speed แนะนำที่ หกสิบ จะได้ไม่โดนเตะแล้วก็โดนแบนนะครับ main distance ก็คือระยะการโจมตีของเราก็แนะนำให้เป็น หก หรือมากกว่านั้นนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ Selector selection ก็จะมี auto changer นะครับ select selector นะครับ อันนี้นะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะตัว main ของคุณที่ใช้ตีอย่างเช่นผมตัว main ของผมคือ ดี โอ นะครับ ผมเช่นผมเนี่ย ดี โอ ตัวผมตายละ มันเกิดใหม่ใช่ไหมมันเกิดใหม่มันก็จะเปลี่ยนตัวใช่ไหมเช่นผมเปลี่ยนเป็นคิดตัวนี้นะครับ ผมเนี่ยตัวเนี้ยโจมตีแบบเป็นมันไม่ใช่ main มันเป็น assist เฉยๆ ผมไม่ชอบนะครับ ผมอยากให้เป็นแค่ ดี โอ ผมก็เลยทำการ เอาแค่ ดี โอ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็ลองปิดเปิดใหม่ มันก็จะทำการ auto respawn ให้เรานะครับหมายถึงว่า auto ฆ่าตัวตาย เพื่อไปเอา ดี โอ ให้เรานะครับ เพื่อจะได้เป็น main อ่า เพราะว่าพอเราใช้ ดี โอ ฟาร์มมันก็ดีกว่าไหมครับ เพราะว่าตัวที่เราเป็น main แล้วก็เซตไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม Extra Tab ก็จะมี auto หลบ skill เอ่อ auto dodge skill แล้วก็ Redeem all code auto equip base card แล้วก็ auto upgrade card นะครับ เดี๋ยวในอนาคตจะมี auto sell card นะครับผมเป็นการขายการ์ดอะไรแบบนี้เนาะนะครับ Swap Team ก็จะเป็น auto Swap Team ซึ่งตอนนี้ยังไม่มานะครับ อันนี้ด้วย Host Party นะครับ อันนี้ก็เป็น Mix นะครับ ก็จะมีอ่า Warming นะครับ หากใช้ Infinity Hand แล้วฟาร์มไปด้วยอาจจะ bug นะครับผม ผมก็เลยปิดเพราะว่ามันตอนนี้มันยังแบบ bug อยู่นะครับผม ซึ่งเอ่อผมก็เลยไม่ไม่เปิดนะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ก็ธรรมดาครับผม ก็ Dash no cooldown ก็เป็นการกด Q หรือว่า Dash นะครับ ก็จะ no cooldown นะครับ ไม่มี cooldown เลย Auto Collect Raid Token นะครับ Auto Complete Quest ก็คือเป็นเป็น Auto แบบ <coughs> กดปุ่ม Complete ให้เราเนี่ยครับ จะได้เราเราจะได้รับเพชรอะไรแบบนี้นะครับผม Hide Name ก็จะเป็นการปิดชื่อของเราเนี่ยครับผม เช่นแบบนี้นะครับ จะเห็นว่ามันจะเขียนว่า protect by xenon hub นะครับ และ Disable นะครับ พวกเอฟเฟกต่างๆ หรือ Sound หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเอ่อไม่ enjoy เท่าไหร่ เพราะเราปกติเราจะ เอ เอฟ เค ใช่ไหมล่ะนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดนะครับ แต่ส่วนตัวผมขอปิดทุกอย่างเลยนะครับ ก็แคปซูลก็เป็น auto เปิดแคปซูลนะครับ มีทุกแคปซูลนะครับผมที่เราอยากเปิดเลยนะพลาดนะครับ ก็จะเลือกได้ว่าตัวอะไร ตอนนี้ผมอยู่ใน map มันก็เลยยัง bug นะครับ แต่ถ้าคุณถ้าอยู่ในล็อบบี้คุณสามารถเลือกได้นะครับ เป็นตัวทั้งหมดในกระเป๋าของเราเลยนะครับผม แล้วก็นี่ก็เลือกได้นะครับว่าอยากได้อะไรนะครับ พอมัน auto reroll ทันแล้วพอมันสุ่มได้มันก็จะกดเอ่อเปลี่ยนให้เราเลยนะครับ ไปไปใช้เอ่อนิสัยนั้นเลยนะครับ Webhook นะครับผมวิธีการเอาง่ายๆนะครับผมมาที่ Discord ของเรานะครับผมอ่า Discord ที่เราเนี่ยเป็นผู้ดูแลหรือเป็น manage หรือเป็นเจ้าของนะครับ จากนั้นทำการสร้างห้องมาห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็กด edit channel แล้วก็กดเอ่อ integration นะครับ integration หรือเปล่าเออนะครับแล้วก็กด new webhook แล้วก็ copy webhook ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ จากนั้นมาตรงนี้แล้วก็ทำการวางนะครับ แล้วก็แล้วก็เปิดเป็น notify research rate ไปแล้วก็กด test webhook ดูนะครับ ว่าใช้ได้ผลหรือเปล่า ถ้าแบบนี้ได้นะครับ ก็แปลว่าเรียบร้อยนะครับผม อ่า เห็นไหมมันจะเป็น research แบบนี้นะครับ บอกชื่อบอกเลเวลบอก gem บอกการ์ดเราแล้วก็ reward ว่าเราได้อะไรนะครับในราวนี้นะครับผมมันจะบอกแบบ real time เลยนะครับผม แล้วก็เอ่อ นี่นะครับก็ประมาณนี้แหละเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับผมอีกหนึ่งนาทีจะห้าทุ่มนะครับผม ซึ่งผมเนี่ยกำลังอยู่ในด่าน Dimension ธรรมดานะครับและกำลังฟาร์มนะครับผม มาดูกันนะครับว่าเมื่อถึงตอนห้าทุ่มเป๊ะเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อผมเปิดฟังก์ชัน Auto Raid ตรงนี้แล้วก็ Auto Leave When Raid Become นะครับผมอ่า ซึ่งตามหลักของฟังก์ชันนี้นะครับจะทำการออกโดยอัตโนมัติแบบออกไปเลยนะครับผมแล้วก็เข้าแล้วก็ไปทำการเข้า raid ให้เราแล้วก็เล่น raid ตามที่เรา setting ไว้ซึ่ง raid ของผมก็คือ Black Pasta Raid นะครับคือด่านแอตตาเองนะครับผมอ่า ก็เปิดตามนี้นะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็เหลืออีกไม่กี่วีก็จะถึงห้าทุ่มแล้วนะครับเรียบร้อยครับห้าทุ่มแล้วครับก็เกมค้างไปที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการออกมาเรียบร้อยครับผมแล้วก็ไปที่ raid lobby ทันทีนะครับผมเห็นไหมนะครับ งานไวมากๆเลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเป๊ะๆเลยนะครับไม่มี raid ไม่มีตกเลยนะครับผมนี่นะครับผมใช้เวลาคอมไปนะครับไม่ถึงสิบไม่ถึงสิบวิได้ซ้ำนะครับ หลังจากที่รันสคริปต์มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมันจะทำการเล่น raid ตามที่เราเนี่ยนะครับทำการตั้งค่าไว้นะครับผม แล้วก็ผมอันนี้ผมปรับเป็นแบบคนเดียวซึ่งมันก็จะทำการ auto start auto อะไรไปอัตโนมัติเลยนะครับผม ลำดับความสำคัญเนี่ย raid จะเป็นที่หนึ่งนะครับผม เรียบร้อยนะครับถ้าอยู่ตรงนี้เราอาจจะตายสักเอ่อรอบหนึ่งนะครับถ้าเราเนี่ยเลือดเลือดน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องรอสคริปต์มัน run ขึ้นมาด้วยนะครับผม หานะครับผม การตายรอบหนึ่งนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่า เอ่อปกติเนี่ยมันก็มีเวลาให้เราแปดนาทีใช่ไหมครับทุกคนก็มันเป็นการฟาร์มเก็บ damage นะครับเพื่อจะเอาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ raid token นะครับผมซึ่งก็ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมในการฟาร์มนะครับ ก็ประมาณนี้แหละเนาะนะครับสำหรับเอ่อ auto raid นะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม เพราะว่าเช่นเราฟาร์มธรรมดาเราก็เปิด เอ เอฟ เค ไว้ใช่ไหมครับทีนี้พอเราฟาร์มธรรมดามันก็จะ พอ raid เปิดแล้วก็มามันก็จะมาฟาร์ม raid ให้เราเนี่ยนะครับผม ผมฟาร์มประมาณคืนหนึ่งผมได้มา สามพันโทเค็นมั้งนะครับทุกคน คนที่สนใจอยากซื้อสคริปต์ตัวนี้นะครับผมสามารถซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์ของ xenon dot pro เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับตรง description และเมนปักหมุดนะครับผม รวมถึง Discord ของ xenon hub นะครับผมซึ่งจะสามารถดูข่าวสารเพิ่มเติมและเป็นการอัปเดตสคริปต์ได้นะครับผม คุณสามารถ พูดคุยหรือทำการซื้อขายได้นะครับผม และ map นี้นะครับ ราคาแค่ ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ คุณสามารถกดซื้อได้นะครับ เติมเงินได้สองเปานะครับ ผมนี่ครับผม นี่ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ เอ่อสคริปต์ถาวรฟรีทุกการอัปเดตรองรับตัวรัน Security Electron และ Fluxus นะครับผมบริการช่วยเหลือฟรีนะครับ ถามที่ห้อง Public Support และ Support Thailand นะครับ ก็สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย